วันนี้จะมาพูดถึง หก ข้อที่คุณควรทำให้ได้ใน Day one เพื่อให้ ไอ ดี คุณเติบโตอย่างแท้จริงควรจะไม่ใช่หมายความว่าต้องทำให้ได้นะคุณ ถ้าทำได้มันจะเติบโตมากๆนะเพราะมันจะมีจุด checkpoint ของแต่ละจุดอยู่ เพื่อทำให้ ไอ ดี คุณมันสามารถโตได้เร็วขึ้นมากๆ หัวข้อก็จะมีตามนี้เลยครับ ก็จะเป็นเรื่องของวิธีการนำพลังตัวละครเพื่อให้คุณเข้าใจก่อน แล้วก็จะต้องไปทำอะไรต่อเพื่อให้เคลียร์ในวันจบให้ได้ แล้วก็จะมีแนะนำเพิ่มเติมให้ว่าอะไรที่คุณไม่ควรทิ้งมันไว้ เพราะว่ามันเสียดายทรัพยากรก็เดี๋ยวจะอธิบายไว้ให้ตรงนี้ทั้งหมดนะครับรวมถึงวิธีการฟาร์ม ruby ของเกมนี้ด้วยซึ่งมันสามารถฟาร์มได้เยอะมากๆนะครับต่อวันแต่ว่า ไอ ดี ก็ต้องโตขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อให้มันจะสามารถฟาร์มได้เร็วขึ้นเรื่อยๆด้วยนะวิธีการทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้แล้ว คาดว่าน่าจะเข้าใจทั้งหมดถ้าทำมาแล้วดูแล้วเกิดความงงไม่เข้าใจพิมพ์ Comment แบบสุภาพกันไว้ได้เลยนะครับจะได้ลองปรับเปลี่ยนวิธีดูเพราะว่าผมก็กลัวพวกคุณไหลเหมือนกันเพื่อเป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มเลยครับอย่างแรกคุณต้องเข้าใจถึงวิธีการดันพลังตัวละครให้สูงให้ได้ก่อนครับเริ่มมาถึงให้กดมาที่ฮีโร่ได้เลยครับซึ่งปกติแล้วเกมจะมีแจกตัวละครมาให้เราอยู่แล้วตัวหนึ่งซึ่งสามารถแบกเราได้เลย เฉพาะการตะลุยด่านเท่านั้นนะ นั่นก็คือน้องเรครับ อ่านชื่อผิดขออภัยเพิ่งมาเล่น Seven Knights นี้ภาคแรก โดยเกมจะดันมาให้แบบสุดทางเลยเท่ากับเอาไปใช้ได้เลยแบบทันทีครับ แต่ว่าผมอิ่มอร่อยไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนตัว optional ที่ดีกว่าและเก่งกว่าเรก็คือพี่แทโอครับ คือต้องเปิดกาชานะครับ จะอยู่ที่หน้า summon ตรงนี้ครับ แกจะเป็นตู้ rate up อยู่นะตอนนี้ แต่จริงๆแกอยู่ในตู้ hero summon ทั่วไปด้วยนะครับ คุณสามารถมาเห็นหน้าแบบนี้ได้เมื่อคุณกดกาชาครบ ร้อย roll นะ แล้วก็จะมีระบบ wish list เข้ามาครับ ซึ่งก็สามารถเลือกพี่แทโอในนี้ได้เหมือนกันครับผมสีแดงคนนี้ แต่เอาจริงๆป่ะคุณมันไม่ได้แบบควรจะเปิดตรงนี้เข้าใจใช่ไหมมันควรไปเลือกตัวอื่นน่ะเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปอื่นแยกให้ว่าควรเลือกตัวอะไรนะทีนี้คุณก็รู้แล้วว่าตัวอะไรที่เอาไว้แบกคุณในตอนต้นสำหรับการตะลุยด่านที่ต่อไปมาเข้าเรื่องของการอัพพลังตัวละครครับจะเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่า power up ตรงนี้ผมใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคุณแต่คุณกดตามลำดับได้นะครับเริ่มที่อันแรกสุดก่อนเลยก็คือ enhance ครับ enhance ก็คือการตีบวกตัวละครนั่นเองครับ ซึ่งผมมีตีไว้บางตัวแล้วนะ วิธีการก็คือเราจะกดที่ตัวละครที่เราต้องการจะ enhance ครับ พอดีผมตีตันไปแล้ว ผมจะตีตัวอื่นให้ดูแทน ต่อไปคือการเลือกใส่ตัวละครเข้าไปครับ วิธีการกินเนี่ยให้เราเอาดาวที่ตัวละครเรามีลบสองได้เลยครับ แล้วจะเป็นตัวที่เหมาะสมที่จะเอาไปรับประทานครับผม โดยวิธีการคัดเลือกหรือฟิลเตอร์เนี่ยให้กดที่รูปดาวตรงนี้ครับ พอคุณกดแล้วมันจะขึ้นแบบติ๊กถูกที่มันควรจะกินมาให้แล้วนะ ส่วนต่อไปที่อยากจะแนะนำก็คือควรจะเลือกเป็น max level only ครับ เพราะว่าเวลาเล่นจริงๆเนี่ยเราต้องการจะเก็บตัวละครที่ยังไม่ได้อัพเลเวลไว้ เดี๋ยวทำไมจะบอกที่หัวข้อสุดท้าย ถ้าเกิดเราไม่กด max เรากดเป็น all พอเรากด auto add มันจะ add ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพอจะมีเข้าไปได้เลยครับ refresh กดตรงนี้นะ ซึ่งเวลาตีบวกถ้ามันแตกมันจะมีบวกข้างหลังไว้ให้อย่างนี้ครับ เป็นการบอกให้รู้ว่าคุณเคยแตกมาแล้วมีเปอร์เซ็นต์สะสมในการติดพูดง่ายๆอ่ะเดี๋ยวผมจะบวกให้ดูเลยครับ ก็คือผมจะกด Auto Add โดยเลือกที่เป็น Max Level เท่านั้นครับป้าบแล้วผมก็ตีบวกไปเลย ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้า ตัวนะครับ ก็ enhance ได้เลยครับ อ่าอย่างเคสนี้เนี่ยเขาจะสรุปผลมาให้ว่าใช้ไป ห้า ตัวนะ ติดไป สาม ครั้งนะ ถ้ามีเหลือเขาก็จะทอนมาให้เราแล้วบอกว่า เฮ้ยเหลือนายดวงดีจังเลย ถ้าไม่เหลือก็อร่อยเหาะครับ นี่คือระบบ enhance ครับ เมื่อคุณ enhance จนถึงบวก ห้า แล้ว คุณจะสามารถไประบบต่อไปที่เรียกว่า rank up ได้ครับ ก็ดองไว้อยู่เต็มเลยให้ยังไม่มีทรัพยากรอัพ วิธีการจะใช้ rank up ก็คือคุณบวก ห้า ไปแล้ว แล้วคุณก็กดตัวละครเพื่อไป rank up ต่อครับ โดยจะใช้หินธาตุตามธาตุของตัวละครนั้นๆ และที่เหลือก็จะขึ้นอยู่กับระดับดาวครับยกตัวอย่างเช่นอ่ะสมมติว่าผมอยากจะดันวาเนซ่าขึ้นเป็น หก ดาว ผมก็จำเป็นที่จะต้องใช้ธาตุน้ำที่เป็นเม็ดใหญ่ก็คือ Quality ถ้าเป็นเม็ดกลางก็คือ Common และเม็ดเล็กก็คือ Lesser ห้าสิบ อันครับ เราสามารถทำการแลกวัสดุได้ เช่น ผมอยากจะได้เป็นน้ำใหญ่ ผมก็ต้องใช้น้ำกลาง ห้า อัน ถ้าผมอยากจะได้เป็นน้ำกลาง ผมก็ต้องใช้น้ำเล็ก ห้า อันนั่นเองครับ ค่อยๆผสมดันขึ้นไปนั่นเอง หรือถ้าคุณมีกล่องให้แกะ คุณกดที่ material box ได้เลยครับ เขาจะมีบอกคุณว่า เฮ้ย คุณมีกล่องนี้เท่าไหร่ คุณมีกล่องนี้เท่าไหร่ ซึ่งเขาจะเขียนเป็น mid high ถ้ามีแบบคือ low นะ คุณสามารถกดใช้เพื่อเช็คได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดดูที่ชื่อมันก่อน ถ้าคุณยังจำไซส์มันไม่ได้ แล้วก็ทำการเลือกจำนวนที่คุณมี แล้วกด confirm ได้เลย แต่ผมไม่กดให้ดูนะ แต่แล้วพอทรัพยากรคุณครบ คุณก็กด rank up ได้เลย ก็จะกลายเป็นตัวละครแบบนี้เลย และคุณสามารถย้อนกลับไปเพื่อทำการ enhance ตัวละครได้ใหม่นั่นเองครับ บวกพลังเยอะมากนะคุณ ไอ้พวกนี้เนี่ย ต่อไปคือระบบ transcend ครับ transcend เนี่ยจะเป็นการปลดดาวตัวละครครับพูดง่ายๆคือคุณต้องมีตัวละครก่อน แล้วก็มีตัวซ้ำแล้วก็อิ่มอร่อยครับ โดยจะต้องใช้ตัวละครตัวเดียวกันยกตัวอย่างเช่น ผมมีแคตตี้ และผมอยากจะ transcend แคตตี้ผมก็กดเข้าไปได้เลยครับ โดยด้านล่างจะมีการบอกไว้ทั้งหมดว่าเรามีตัวซ้ำกี่ตัวอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจ และอย่างสุดท้ายที่อยากจะบอกคือบางครั้งตัวละครคุณมันเยอะจนมันเข้าไปอยู่ในคลังนะครับ ฉะนั้นบางทีคุณอาจจะมีตัวพวกนั้นก็ได้ก็ลองแวะไปเช็คในคลังดูครับ ส่วนเรื่องการปลดดาวต่างๆ ของตัวละครมักจะเก่งที่ดาวที่ สอง และดาวที่ หก ครับ พ้นดาวที่ หก ไปเรียกว่าสุลต่านเวไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วครับ โดยผมมายกตัวอย่างตัวพี่เทโอให้ดูแล้วกันครับ อย่างกรณีของพี่เทโอเนี่ยพอมีดาว สอง ซึ่งคือดาว spike ของพี่แก จะทำให้ skill แกสามารถ reset cooldown ได้ทั้งหมดทั้งสอง skill เมื่อพี่แกแตกครับ คือพอพี่แกตายแล้วพี่แกจะสามารถเป็นอมตะได้อีกสอง turn และแกก็ reset cooldown skill ทั้งหมด การมีดาว สอง พาคุณไปได้ไกลมากๆครับฟาร์มมานะ แล้วมาอีกทีหนึ่งก็คือดาว หก ครับ ที่พี่แกจะมี crit rate หนึ่งร้อยสำหรับการใช้งาน skill ทั้ง สอง skill อะไรแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ประมาณดาวที่ สอง หรือดาวที่ หก แต่คุณจะเห็นว่าพอพ้นดาวที่ หก ไปเป็น เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หรือเรียกว่าดาวแดง มันคือสุลต่านเวคุณ มันบวกเป็น status อทั้ง Attack Defense แล้วก็ เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งแม่งบวกแค่ สองเปอร์เซ็นต์ถามว่ามันเยอะไหม ถ้าอยู่ end game status คุณข้นๆ แน่น ๆ แล้วแม่งเยอะมากครับ และต่อไปคือ Ultimate Enhancement ครับ Ultimate Enhancement เนี่ยเราสามารถใช้ได้โดยเราต้องกินตัวละครที่ปลดเต็มแล้วครับตัวอย่างเช่นพี่แทโอผมเดิมที่อุปกรณ์สวมใส่เราจะมีแค่ สาม ช่องคือ สอง ช่องแรกสำหรับอาวุธและเสื้อเกราะและอีกหนึ่งช่องสำหรับเครื่องประดับแต่ผมมีปาสคาวที่เต็มแล้วแต่แต่แต่ผมไม่กินให้ดูนะคุณคุณก็จะกดที่ปาสคาวยัดเข้าไปได้เลยและจะทำการปลดสล็อตได้หนึ่งสล็อตเป็นสล็อตนี้นั่นเองครับหรือสล็อต defense นั่นเองขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากให้ตัวละครมันแรงหรืออึดครับไอการใส่สล็อตเนี่ยมันอาจจะดูบวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเอ๊ะถ้าเราดูที่อาวุธชิ้นหนึ่งเนี่ย status มันไม่ได้เยอะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะอย่างกรณีอาวุธผมเนี่ยมันจะมี physical ที่ หนึ่งร้อยห้า แล้วก็มีออฟรองเป็น critical damage ใช่ไหมแต่ถ้าผมไม่ใช้อาวุธอีกแบบนึงอ่าโอเคกรณีเคสนี้เป็นอาวุธห้าดาวเนาะแทนที่จะเป็นสี่ดาวมันก็จะมี เอ ที เค ที่เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสี่ โดยที่บวกมันต่างกันสองบวกนะแต่ว่าพอดาวเยอะขึ้นมันจะสามารถตีบวกได้มากขึ้นนะครับเรื่องออฟรองอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันทีหลังเนาะตรงนี้ครับมันไม่เยอะเท่าไหร่ครับส่วนที่เยอะจริงๆคือส่วนที่เรียกว่าเซตครับโดยส่วนที่เป็นเซตจะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อคุณกดมาคุณจะเห็นว่ามันจะมีตัว set effect อยู่ สอง ชิ้นและ สี่ ชิ้น โดย สอง ชิ้นกับ สี่ ชิ้นต่างกันเยอะมากเสมอครับยกอย่างเช่นเซตมาตรฐานที่ฟาร์มได้มาคือแฟนการ์ดจะได้ attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่พอเป็น สี่ ชิ้นได้ สี่สิบห้า แถมความแม่นยำในการแปะสถานะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนเซตที่ผมฟาร์มอยู่จะได้ damage dealt สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าครบ สี่ ชิ้น แต่แม่งมีบอส damage boost สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับมหาศาลมากคุณ ก็เลยทำให้เซตสี่ชิ้นมันมีประโยชน์เยอะมากๆหมายความว่าคุณปลดแค่สล็อตเดียวมันยังไม่เก่งแนะนำให้ทำตัวแบกของคุณที่จะใช้นะคอนเทนต์นั้นๆให้เป็นสี่ช่องให้ได้ ถ้าแม่งถึงแม่งเก่งโคตรโคตรครับ เพราะว่าไอเซตสี่นี่แหละ ส่วนเรื่องการตีบวกอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูสักชิ้นแล้วกันเนาะ อุปกรณ์เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆ เช่น สอง สล็อตแรกครับ อันบนคือ stat หลัก และอันล่างคือ stat รอง เวลาตีบวกจะขึ้นทั้งหลักและก็รองตามที่เห็นเลยหลังจากนั้นก็จะมีเขียน unlock ไว้ครับ ซึ่งบางอันก็จะมีเอฟเฟกมาแล้วเป็นสีขาว สาม อัน บางอันก็จะมีเอฟเฟกมาแล้วเป็นสีขาว สอง อัน เห็นใช่ไหมครับ ความหมายแบบชัดๆของมันก็คือ เมื่อคุณทำการตีบวกมันเข้าไป มันจะมีออฟเปิดขึ้นมา หนึ่ง แถวนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าแถวมันเต็มแล้ว มันจะวนซ้ำครับ เดี๋ยวผมตีชิ้นนี้บวกเก้าให้ดูครับ มันจะติดใช่ไหม ติดแหละ บ้า ติด อย่างกรณีนี้ผมโชคดีมาก ผมได้ critical damage ตีเพิ่มมา จะมีสัญลักษณ์เป็นเลขหนึ่งเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่านายตีลงไปหนึ่งทีนะไอ้หนู นี่คือเรื่องของการตีบวกครับ ก็แนะนำว่าตัว damage ตี damage ซะ ส่วนตัวที่ไม่ใช่ตัว damage ก็ตีป้องกันซะ ตีบล็อกซะ ตี defense ซะที่จะมาสอนเลือกออฟทีหลังนะเบื้องต้นเอาแค่ damage ไปก่อนครับ และออฟที่คุณต้องให้ความสำคัญคือออฟหลักกับออฟรองนะครับ ไม่ใช่พวก sub stat ข้างล่างนี้นะ ออฟหลักกับออฟรองที่เป็นสีเทาและที่เป็นสีดำและสีม่วงดีกว่านะครับโฟกัสที่ สอง อันนี้นะครับ ส่วนเรื่องความต่างของพลังคุณจะเห็นว่าพาสคาวผมมีการปลด สาม สล็อตไปแล้วเห็นใช่ไหมครับ และผมใส่อาวุธ สอง ชิ้นแล้ว Magic Attack ผมอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ครับ ขนาดแทโอที่ปลด สอง ของผมก็คือดาว สองอะนะ ยังมี status ที่ใกล้เคียงกับพาสคาวในเรื่องของ Attack เลย เหตุผลก็เพราะว่าพี่ปาสคาวแกใส่ของได้ สอง ชิ้นนั่นเอง และต่อไปคือส่วนที่สามารถเพิ่มพลังให้คุณได้ เราเรียกว่า formation ครับ คุณกดเลือกไปที่สักด่านหนึ่งก่อนก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวจะเห็นภาพชัดขึ้น มันจะมีการจัดลำดับตัวละครหน้าหลังนั่นเองครับ นี่ ถ้าคุณกดเข้าไปคุณจะเห็นว่ามันจะมีการบวก status ต่างๆครับ เช่นอ่ะผมเอาเป็น หนึ่ง แล้วกันเนาะ ถ้าแบบ basic หน้าสองหลัง สาม ตัวหลังได้ damage สองเปอร์เซ็นต์ตัวหน้าได้ defense ห้าเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัวหลังเยอะๆ ตัวหน้าตัวเดียวก็จะกลายเป็นตัวหลังได้ attack น้อยมาก ตัวหน้าได้ defense เยอะมาก ซึ่งแนะนำว่าควรควรจะอัพ protective formation เป็นอันดับแรกครับ เพราะว่าจะได้ attack เยอะมากสำหรับตัวหลัง เพราะเราทำตัวแบกแค่ตัวเดียวอยู่แล้วโดยปกติครับ อัพเป็นหลักได้เลย ด้วย cap จะเรียงตามเลเวลของเรา เราเลเวลเท่าไหร่ มันอัพไปถึงเท่านั้นครับ อย่างผมตอนนี้ ยี่สิบป่ะ อ่ะ ยี่สิบ ผมก็จะอัพไปถึง ยี่สิบนั่นเองครับ อย่าลืมจัดด้วยนะคุณ ดูสีดีๆครับ แดงคือตัวแบกของเรา ต่อไปคือเรื่องของการจัด skill ครับ คุณกดที่ตัว skill queue ตรงนี้ได้เลยนะครับ skill queue เนี่ยให้เลือก skill ที่เป็น skill damage หลักของเราก่อน ตัวอย่างเช่นแทโอ ก็จัดเป็น skill damage หลักก่อนครับ วิธีการเลือก skill ในการเคลียร์ map ต่างๆ คือเลือก skill ที่เป็น skill หมู่นั่นเอง กดคลิกซ้ายค้างเพื่อดูได้นะครับ อย่างผมมาใช้อันนี้เป็น skill แรก ใช้อันนี้เป็น skill ที่ สอง ครับ แต่มันจะเรียงได้แค่สามนะยกเว้นตีบอสมันจะได้มากกว่านี้ครับ และ skill ที่ สาม ก็แล้วแต่ว่าคุณจะเป็นตัวเตรียมมอนเดี่ยวหรือมอนหมู่ อย่างผมจะใช้ skill เคลียร์มอนเดี่ยวแหละก็คือของพี่คลาสคาวว่าผมอัพมันแล้วเสร็จแล้วครับสำหรับการเรียง skill ส่วนตอนตีบอสนะครับเราสามารถกด skill ได้มากกว่า ในการที่กดที่ repeat battle ครับ ผมกดค้างอยู่ปิดแป๊บ อันนี้วิธีการปิดครับ คุณกดไปที่มันครับ คุณรอมันจบครับ แล้วคุณกด stop แบบนี้ครับ อ่า ก็ close ไป กลับมาที่บอสของเรากันต่อครับ คุณกดที่ repeat ครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณเลือก setting แบบนี้นะ กดที่ skill priority ครับ คุณกดเลือกใช้หรือไม่ใช้ skill priority ครับ ผมกดเนาะ skill ที่ หนึ่ง ใช้อะไร อย่างกรณีผมเนี่ย ผมมาใช้ skill ที่ล็อกเป้าบอสก่อนครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะใช้พาสคาลใช้ skill โจมตีแรง re skill แล้วกลับมาใช้ skill โจมตีแรงใหม่ เพราะว่ามันเรียงตาม priority นั่นเองครับ หนึ่ง ใช้เสร็จแล้วไม่ได้ใช้อีกเพราะตัวละครติด cooldown หรือตายไปแล้ว สองทำ damage สาม reset แล้วกลับมา สอง ใหม่ครับ เพราะว่า หนึ่ง มันใช้ไม่ได้นั่นเอง สุดท้าย priority เนี่ยมันสามารถเรียงได้ถึง สิบ เลยนะ ก็เรียงตามที่คุณจะสะดวกใช้งานตามนั้นๆครับ ส่วนวิธีการที่คุณจะสามารถวนฟาร์มได้เนี่ย ถ้าเป็นการฟาร์มตัวเด็กให้คุณกดที่ Auto Replace Hero ครับ แล้วกดที่ Auto Swap ติ๊กไว้ครับ แล้วก็กดหยุดด้วยเมื่อตัวละครคุณไม่มีให้สลับแล้วนั่นเองครับ และต่อไปคือเลือกดาวตัวละครที่คุณต้องการจะใส่เข้าไปที่สล็อตสลับ เช่นคุณฟาร์มตัว สอง ดาวกับ สาม ดาว ก็เลือก สอง ดาวกับ สาม ดาวไปครับ แล้วก็กดติ๊กในช่องที่คุณจะสลับ เช่นตัวแบกตัวกลางของเรานั่นเอง เพราะว่าเราจัด formation แบบนี้นะ เราจะไม่กดติ๊กมันครับ เราจะคลิกที่อื่นหมดเลยแบบนี้อ่าง่ายๆแค่นี้เลยครับ โดยมันจะเรียงเลือกตัวละครจากดาวสูงก่อนดาวต่ำเสมอนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณจะปั๊ม สอง ดาว ปิด สาม ดาวไปก่อนครับ และสุดท้ายครับ ให้อยู่ที่หัวข้อ Battle End Condition ครับ ให้คุณเลือก Use Key Bundle ด้วยครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณจะใช้กุญแจที่อยู่ในกล่องด้วย เพื่อแกะให้มันสามารถไปได้มากกว่ากุญแจที่คุณมีอยู่นั่นเอง โดยที่คุณไม่ต้องแกะมันไว้ล่วงหน้า แต่ฟังก์ชันนี้มันต้องเติมเงินก่อนนะนะ มันถึงจะสามารถเปิดอะไรพวกนี้จำนวนเยอะๆได้อะนะ และถ้าเกิดว่าคุณไปฟาร์มในที่ที่คุณมีความพ่ายแพ้ได้ง่ายๆเนี่ยให้กดติ๊ก end repeat ก็คือหยุดซ้ำเมื่อคุณแพ้ด้วยครับ ซึ่งเคสเมื่อกี้ผมแพ้นั่นเองครับ ต่อไปมาคุยเรื่องของการตะลุยด่านครับ ดูที่ Adventure ได้เลย เหตุผลที่เราควรจะมาให้ถึงด่านเจ็ดขีดหนึ่งผม back ให้ดูแป๊บหนึ่งเพราะว่าด่านเจ็ดขีดหนึ่งเนี่ยเป็นด่านที่ทุกคนสามารถใช้ตัวฟรีมาให้ถึงได้ครับแปลเป็นไทยง่ายๆก็เพราะว่าไอ้เจ็ดขีดหนึ่งเป็นด่านที่ฟาร์มง่ายและคุณสามารถปั๊มเลเวลตัวเด็กได้ดีนั่นเองอันนี้คือ condition สำหรับสายฟรีเลยนะครับแต่สำหรับคนที่มีแทโอโดยเฉพาะแทโอสองคุณต้องไปให้ถึงแปดขีดหนึ่งครับเพราะว่ามันคือ spike ที่แท้จริงของการฟาร์มตัวเด็กนั่นเองครับเหตุผลที่ฟาร์มตัวเด็กเดี๋ยวจะอธิบายต่อทีหลังนะครับฉะนั้นใครที่ใช้ตัวฟรีที่เกมแจกให้เจ็ดขีดหนึ่งคุณต้องมาให้ถึงฮะถ้าไม่ถึงไปอัพดาวไปทำอุปกรณ์ตามที่ผมสอนไปเมื่อกี้นี้ได้เลยถ้าไหวให้มาแปดขีดหนึ่งครับจุดต่อไปที่คุณควรมาให้ถึงก็คือ raid ครับ raid เนี่ยจะเป็นการฟาร์มเซตอาวุธของคุณนั่นเองครับเพื่อให้มันสามารถได้เซตที่ดีขึ้นได้อย่างผมฟาร์ม Iron Devourer เพราะว่าผมตั้งใจจะไปเทโอดาวหกครับเพราะว่าผมอวยครับส่วนเหตุผลนั่นแหละครับ นี่คือ skin ของเทโอครับ ใช่ครับ นี่คือ skin ของเทโอที่ยังไม่มาครับ ส่วนนี่คือ skill ของเทโอครับ ใครไหวไปก่อนเลยผมไม่ไหวตอนนี้จองคิวยันฮีรอเป็นที่เรียบร้อยครับ ส่วนใครอยากดูก็อยู่ที่ Dressing Room นะครับคุณกดแล้วเข้าไปดูได้เลยกลับมาต่อสาระครับจริงๆเซตที่คุณควรฟาร์มคือ Ox King ครับเพราะว่าทุกชิ้นมีคนใส่ทั้งหมดครับตัวละครแท้งทั้งหมดถ้าไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวกับ Defense เป็นพิเศษคุณจะใส่เป็นเซตบล็อกทั้งหมดเพื่อให้มันเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นครับส่วนตัวละคร damage ทั้งหมดคุณจะใส่เป็น crit rate เลยเพราะว่าการใส่สองชิ้นได้ crit rate สิบห้าเยอะมากสี่ชิ้นได้ crit rate สามสิบเยอะโคตรแล้วมี ignore def อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกตัวใส่แบบนี้หมดเลยยกเว้นเทโอดาวหกเพราะว่าแม่งขี้ร้อยฉะนั้นคุณต้องไปตีพี่วัวให้ได้ครับโดยจุดสำคัญคือคุณต้องไปให้ถึงระดับหกครับเพราะระดับหกจะเป็นระดับแรกที่คุณสามารถฟาร์มแบบห้าดาวได้นั่นเองครับต่ำกว่านั้นมันไม่ได้ออกง่ายๆครับคุณเห็นใช่ไหมครับมันยังมีงานออกสี่ดาวอยู่นั่นเองแต่มันก็ออกห้าดาวได้เช่นเดียวกันแต่มันยากฉะนั้นถ้าไปไหวควรจะไปถึงหกและจุดที่คุณควรเริ่มฟาร์มจริงๆคือหกครับถ้าตัวที่คุณจะเอามาตบตีกับพี่ Ox King ง่ายๆเนี่ยนะกดที่ strategy ได้เลยครับเขาจะบอกว่าอืม ถ้านายอยากจะได้ตัว damage ที่แท้ true แล้วก็เอสปาดาครับแต่ถ้าคุณไม่มีเอสปาดาให้ใช้ตัว sniper แทนได้เลยครับและอีกเหตุผลจริงๆที่ผมฟาร์มที่ Iron Devourer เพราะว่า เพราะมีปาสคาวครับนั่นคือเหตุผลที่แท้จริงของผมเลยเอามาตบบอสนะฉะนั้นต่อให้คุณไม่มีและไม่มี plan จะเปิดให้ได้ให้ได้เพราะว่ามันไม่มี rate up อยู่ตอนนี้เนาะมันอยู่ใน wish list ผมก็เชียร์ว่ายังไงคุณก็ควรจะปั้น sniper ขึ้นมาครับมันฟาร์มยาวมันคือจุด checkpoint จุดแรกของคุณที่จะต้องมาฟาร์มเพื่อให้ทุกตัวมีใส่กันทั้งหมดมันเป็นเรื่องซีเรียสมากๆนะครับเพราะถ้าคุณไม่ทำตัวละครมันจะไม่เก่งเพราะตัวละครมันไม่เก่งคุณจะไม่สามารถไล่อุปกรณ์ที่ดีขึ้นเพราะเลเวลเกมนี้มันตันแค่สามสิบพอคุณดันทุกอย่างเต็มหมดแล้วมันไปไหนต่อไม่ได้แล้วครับ stat ที่เหลือมันอยู่ที่อุปกรณ์สวมใส่กับการเปิดตัวซ้ำมาปลดดาวแล้วครับฉะนั้นบอกเลยว่า fight บังคับครับ โดยถ้าคุณอัพแล้วคุณไปต่อไม่ได้ แวะมาที่ Power Up Dungeon ได้เลยครับ เวลาคุณเล่นระดับที่หนึ่งเนี่ย มันจะมีการคืนตั๋วให้กับคุณพอดีที่ผมเล่นผ่านไปแล้วนะอ่ะเห็นใช่ไหมครับ และระดับที่ สาม จะมีการคืนตั๋วให้กับคุณ ห้า พูดง่ายๆคือเลขคี่นั่นแหละครับคืนตั๋วให้ โดยที่ตัวตั๋วที่คุณเห็นนี้ เขาจะ charge time ตามที่เห็นในจอที่มีเลย ตอนนี้ผมมีอยู่ สาม ใบ การชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ เก้า ชั่วโมงต่อ หนึ่ง ใบ ชาร์จเต็มคือ สาม วันนั่นเอง เพราะ max มันคือ สิบ ส่วนวิธีการซื้อตั๋วก็คือกดบวกครับ ใช่ครับ B อีกแล้วครับ แต่ซื้อได้แค่วันละสิบเท่านั้นนะครับ เห็นใช่ไหมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ฉะนั้นพิจารณาให้ดีนะครับ เพราะใบแรกมัน หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองร้อย แล้วก็ สามร้อยแม่งบวกเรื่อยๆนะคุณ ส่วนของที่คุณจะได้รับจาก dungeon เนี่ย คุณสามารถกดคลิกดูที่ระดับนั้นๆได้เลยนะครับคำว่า first คือครั้งแรกนั่นเอง ซึ่งอย่างเคสของผมเนี่ย ตอนนี้ผมค้างอยู่ที่ระดับ ห้า เนาะ มันก็จะได้ first ที่ ยี่สิบห้า ก้อนใหญ่เยอะมากนะ แต่ผมยังไม่ได้ไปต่อนะ โดยที่แต่ละตัวคุณสามารถกดที่ strategy เหมือนเดิม เขาจะบอกเองว่ามันต้องการอะไรครับ อย่างเช่น สมมุติว่าคุณจะฟาร์มน้ำ คุณก็จำเป็นที่จะต้องมีสักตัวหนึ่งในนี้เพื่อกันสถานะที่เป็นสถานะ freeze ให้กับคุณ แล้วคุณก็ต้องการตัวที่สามารถแปะสถานะ poison ได้ ไม่งั้นคุณนั่นแหละครับที่จะเป็นคนตาย แล้วก็จะต้องมีตัวตัด heal ซึ่งถ้า damage คุณแรงมากในช่วงแรกๆ ไม่ต้องใช้สักตัวในนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าคุณตั้งใจจะฟาร์มธาตุนั้นๆ เต็มที่แล้วเนี่ยทำเถอะครับ ได้ใช้แน่ๆครับ ต่อไปคือที่ที่คุณควรจะต้องมาฟาร์ม ถ้าคุณฟาร์มไหวนะครับ จริงๆ ฟาร์มไหวที่ระดับห้าน่ะแน่ๆ แต่ระดับหกเนี่ยอาจจะต้องมี tier O สองเท่านั้นครับ ขึ้นไปนะ ถึงจะสามารถฟาร์มได้ ไม่งั้นต้องมาไกลประมาณนึง เพราะตรงนี้จะสามารถเก็บเลเวลของตัวเด็กเราได้เร็วที่สุดแล้วครับ แล้วจะได้เอามาแลก event shop ตรงนี้ด้วยครับ อย่างผมก็ยังฟาร์มอยู่ตลอดคุณเห็นว่าผมมีอยู่หมื่นนึงแล้วเห็นใช่ไหมผมจะมาแลกตัวกาชา ผมจะมาแลกตัวมิโฮฟรี ก็ถ้าจะเหมาร้านเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณห้าร้อยรอบได้มั้งครับ จะมีแค่ทองที่ช่างมันไม่ต้องไปเหมานะคุณ ไอ้ทองนี้เนี่ยเหมาได้ ไอ้ทองนี้ไม่ต้องเหมา เช็คให้ดีนะครับ มันมีสอง currency นะ มันจะมีที่เป็นแบตเตอรี่ แล้วก็จะมีที่เป็น ผมก็ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรเหมือนกันครับ ซึ่งมันจะมาจากคนละ stage กันคือ stage A กับ stage B ครับ ตอนนี้ผมไล่เคลียร์ stage A ให้เสร็จอยู่ เพื่อที่ผมไม่ได้ไป stage B ได้ เหตุผลเพราะว่ามันให้ อี เอ็กซ์ พี ที่เทียบเท่ากับด่านระดับสูงกว่า แปด แบบมหาศาลเลยทีเดียว ซึ่งก็จะนำมาสู่เหตุผลสำคัญที่สุดก็คือการฟาร์ม ruby ครับ คุณสามารถกดที่ mission ได้เลย และคุณจะเห็นว่ามันจะมี mission ประเภทซ้ำอยู่นะครับ ที่ repeat mission ตรงนี้ เขาจะมีชื่อว่า Glorious Adventure ครับ ตรงนี้จะให้ ruby คุณครับหนึ่งตัวที่เลเวลตัน แค่เลเวลตันก็พอนะครับ ซ้ำได้ครับไม่สำคัญ ขอแค่เป็นตัวที่มันเลเวลตันหนึ่งครั้งเนี่ยได้เลยครับ ยี่สิบ ruby ซึ่งได้เร็วและเยอะมากๆ ผมไม่ได้เติมบี้ ผมเติมอย่างอื่นแต่มันก็มีบี้แถมมานะ และผมก็ซื้อกล่องพลังงานไปด้วยครับ ก็ได้บี้อยู่เรื่อยๆ เห็นใช่ไหมครับ นี่ นี่นะครับคือเหตุผลที่เราพยายามดันฟาร์มให้มันไปได้ไกลที่สุด แต่ Story Event ที่ผมคุยกับคุณไปเมื่อกี้นี้ มันจะดีและคุ้มค่าจริงๆ ต่อเมื่อคุณสามารถมีตัวเด็กเอาไปอัพได้ครับ วิธีการดูก็คือกดที่ฮีโร่ของคุณครับ และคุณกดที่ฟิลเตอร์ได้เลย ตัวเด็กที่เราจะใช้ก็คือพวกตัวละครประเภทหนึ่งดาวสองดาว แบบนี้ครับ อย่างผมเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ ก็รอให้มันเต็มทั้งหมดแล้วก็เอามากินครับง่ายๆแค่นั้นเลยคุณอาจจะเห็นว่าเอ้ยพี่มันก็ไม่ได้เยอะมากหรือเปล่ามันจะมี stack ซ้อนอยู่บนหัวมันครับเช่นห้าตัวสาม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 ตัวซึ่งมันคิดกระเป๋ารวมกันนะครับอย่างตอนนี้ผมมีสองร้อยห้าสิบสี่ทับห้าร้อยครับซึ่งคุณจะมี storage ของคุณด้วยสำหรับคนที่ตัวมันเกินทะลุมามันจะมาอยู่ในนี้นั่นเองนะครับซึ่งผมก็มีอยู่ในนี้เยอะประมาณหนึ่งครับเดี๋ยวผมก็ต้องดึงออกไปเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มเยอะแล้วนะ Hero Inventory ผมมันมีสี่ร้อยสามสิบสี่ตัวทับห้าร้อยน่ะมันเยอะมากแล้วก็เลยรอไล่เคลียร์ก่อนแล้วค่อยดึงมันกลับมาเพื่อปั๊มครับถ้าคุณไม่มีตัวแล้วคุณจะต้องกลับมาฟาร์มที่โหมดตะลุยด่านปกติครับซึ่งก็ควรจะได้ที่เจ็ดหนึ่งนะครับถ้าแปดหนึ่งคือคนที่ขยันแล้วซึ่งผม confirm เลยครับแทโอศูนย์มาได้ครับเพราะผมมาตอนแทโอศูนย์ครับเพราะว่ามันจะมีการ drop ตัวกีกี้มาให้เราด้วยครับส่วนวิธีการอื่นๆที่เราจะได้กีกี้นะครับก็คือร้านค้าครับคุณกดที่ร้านค้าได้เลยจะมีสิ่งที่เรียกว่า General Shop กับ Exchange Shop ครับซึ่งผมเหมาไปแล้วนะคุณเขาจะมีเขียนอยู่ว่านี่หน้ารีเก้าชั่วโมงนี่หน้ารีเก้าชั่วโมงแล้วคุณก็ซื้อเลยครับอะไรที่เป็นเงินแนะนำให้ซื้อให้หมดไปเลยครับอะไรที่ไม่ใช่เงินก็ไม่ต้องซื้อยกเว้นคุณอยากได้นะและสุดท้ายคือกระเป๋าคุณเองครับในกระเป๋าเราก็จะมีได้มาเหมือนกันครับจะอยู่ใน consumable ครับคุณจะเห็นว่าผมมีสองดาวอีกห้าสิบสี่ใบและมีสามดาวอีกเก้าใบฉะนั้นคนที่มีตัวเยอะถึงจะสามารถเล่นในอีเวนต์ได้นะครับเพราะในอีเวนต์มันได้เลเวลเยอะจริงแต่มันไม่ drop กีกี้ให้คุณครับต่อไปคือ stamina ที่คุณจะเอามาฟาร์มผมมีกล่องค่อนข้างเยอะสี่สิบกว่ากล่องซึ่งคุณควรจะซื้อกล่องครับกล่องเนี่ยจะเริ่มที่ราคาห้าสิบต่อหนึ่งกล่องและมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับโดยผมแนะนำว่าถ้าจะเร่งให้ไปถึงแปดสิบแต่มันไม่คุ้มนะครับควรใช้แค่ถึงห้าสิบพอพอซื้อห้าสิบหมดแล้วไม่ต้องซื้อต่อแล้วแต่อย่างผมซื้อถึงแปดสิบครับเพราะว่าผมเร่งครับมาคลิปให้พวกคุณนั่นแหละเรื่องต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าว่างนะครับก็ให้คุณเคลียร์ตัว growth expedition ครับมันจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับผมกดไปได้เลย ซึ่งมันมีหลายหน้ามาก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 นะครับถ้าเรากดติ๊กมันจะพามาในสิ่งที่เราต้องทำเลยนะตอนนั้นๆเช่นเขาบอกให้ผมลง arena แต่ผมยังไม่ลงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ติ๊กที่ลูกศรคุณติ๊กที่ช่อง เขาจะบอกคุณแล้วก็พาคุณไปที่ที่คุณยังอยู่ณปัจจุบันยกตัวอย่างเช่นผมอยู่ที่หน้าสิบครับ ซึ่งเราก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่หน้าแรกสุดเนาะ โดยเงื่อนไขคือ เราจะต้องทำแค่เฉพาะที่เขาบอกให้ทำเท่านั้นครับยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าให้เรา enhance equipment เราก็ไม่สามารถตี equipment รอไว้เลยได้ห้าสิบทีสองร้อยทีไม่ได้ครับเพราะมันแยกหน้ากันฉะนั้นเวลาทำให้ทำตามสั่งครบตามสั่งแล้วหยุดแล้วไปทำอย่างอื่นตามเขาสั่งก่อนอย่าไล่ทำเผื่อครับเพราะถ้าทำเผื่อสุดท้ายเขาจะร้องขอให้คุณทำซ้ำอีกอยู่ดีนั่นเองฉะนั้นทีละหน้าครับค่อยๆทำไป คุณจะอ่านให้หมดแล้วก็วางแผนทำทีเดียวก็ได้ครับอย่างผมอยู่ที่หน้านี้สิบแล้วใช่ไหมใช่ผมอยู่ที่หน้าที่สิบก็คือบทหรือว่า chapter ที่สิบผมก็ต้องไล่ทำตามที่เขาตามสั่งไปถ้าเกิดทำก่อนล่วงหน้าต้องทำซ้ำใหม่นะอย่าลืมอย่าดูถูกนะครับทรัพยากรตรงนี้เยอะมากๆครับที่ตอนท้ายหน้าจะมีตัวกาชาให้เราเสมอเห็นใช่ไหมครับตรงมุมขวาล่างตรงนี้ทุกหน้าจะมีหมดเลย ฉะนั้น ร่ำรวยครับร่ำรวยบอกเลยสำคัญมากๆครับเพราะว่าเวลาคุณมา summon ที่ตู้แบบตู้ปกติเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้อง summon ให้ครบหนึ่งร้อยครั้งก่อนพอครบหนึ่งร้อยครั้งแล้วคุณถึงจะมีส่วนที่เรียกว่า wish list หรือว่าตัวที่คุณอยากจะได้มานั่นเองซึ่ง wish list เนี่ยคุณก็สามารถเลือกตัวได้เป็นระดับสี่ดาวแท้ สี่ดาวเทียมและก็เป็นระดับ สี่ดาวสี่ดาวครับซึ่งมันช่วยเยอะมากๆนะครับถึงแม้ผมจะไม่มีเอสปาด้าก็ตามแต่ว่าผมได้ยอนทีสามตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะจากไอ้ตู้นี้นี่แหละฉะนั้นกดหนึ่งร้อยรอบแรกกดหนึ่งร้อยแรกแล้วก็มาหาเอาต่อที่นี่ได้นะครับสำคัญนะอย่าลืมเคลียร์ครับก็จบเรียบร้อยนะครับก็ ขึ้นหน้านี้แหละเพราะผมอวยหวังว่าทุกคนจะฟาร์ม ruby กันได้เยอะๆแล้วกันนะครับแล้วก็อยากจะเตือนทุกคนว่าอย่าไปติดฟาร์ม ruby นะครับคือฟาร์มน่ะในตอนที่คุณดันทุกอย่างจนถึง checkpoint ที่ผมบอกไปแล้วก็คือตะลุยด่านถึงแปดขีดหนึ่งลง rate ระดับหกเพื่อฟาร์มอุปกรณ์สวมใส่ได้แล้วอ่าไอ้พวกนี้แหละครับพอเราทำถึงจุดๆนั้นแล้วเราค่อยมาฟาร์มบี้ครับไม่งั้นเนี่ยผมไม่แนะนำให้ฟาร์มเพราะว่าเมื่อเราไปด่านที่มันไกลขึ้นมันจะได้ทรัพยากรที่มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองแต่ณตอนนี้อีเวนต์หรือ Story Event ที่ระดับสุดท้ายเนี่ยให้ อี เอ็กซ์ พี สำหรับตัวกิกี้เพื่อฟาร์ม ruby คุ้มค่าที่สุดแล้วนะปัจจุบันครับส่วนใครอยากได้คลิปอะไรต่อเพิ่มเติมเนี่ยพิมพ์ Comment ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวไล่ทำ list ให้ตามที่พวกคุณขอนั่นแหละครับสุดท้ายเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะพี่ต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นจริงนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกด sub นะ กดกันเยอะๆนะ จุ๊บๆ